สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้บินกันเลยนะครับ เป็นช่วงเข้าหน้าฝน ผมก็ได้ทำ F-22 Mini อีกมาอีกหนึ่งลำนะครับ แบบแปลนผมดาวน์โหลดมาจากในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มาแปลงข้างบนเอาครับ แปลงลักษณะนี้สมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำครับ แบบนี้น่าจะเป็นกึ่งสเกลนะครับ กึ่งสเกล มาดูครับว่าเล็กขนาดไหนขนาดใต้ท้องนะครับ แค่ receive กับ speed ก็เต็มท้องไปแล้วนะครับ มีขนาดความกว้างปีกอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็น F-22 Raptor นะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศฝนฟ้าก็ตกกันมาตลอดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปไหนๆเราทำแล้วเราก็จะอยากที่จะบินครับ ลองเทียบให้ดูนะครับนี่เทียบกับ117 ที่ผมทำอยู่ 117 เป็นปีก 80 นะครับ ตัวนี้เป็นปีก 45 ซึ่งก็จะมีขนาดที่ต่างกันมากนะครับ ลำเล็กมินิ ระดับพกพานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทดลองบินกันดูนะครับว่า เราจะ ต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่า ไปครับ
อ่ะ
เอาละครับ ถึงเวลาที่จะมาทดลอง F-22 Mini มินิจริงๆครับปีก 45 เซน
<laughs> มินิจริง
ปีก45 เซน เปิดก่อนครับอ้าวชุดไฟใหม่ลืมไป เดี๋ยว calibrate แป๊บ แบตก้อนไหนดี แบตก้อนนี้ก็ได้
ๆ
มือไม้สั่นเลยครับ ไม่เคยบินลำเล็กขนาดนี้
เบคอนกันด้วย
ยังไม่เคย มอเตอร์เป็น เรคอน 2217 3000 kV นะครับ speed ใช้ 40A นะครับ speed เป็น speed 40A แบตใช้ 850 มิลลิแอมนะครับ เดี๋ยวเช็ค CG ก่อนนะครับ ไม่รู้ CG จะได้ป่ะนะได้อยู่
ได้
ขวายก ซ้ายยก ซ้ายขึ้น ดาวขึ้นลง ไปแล
เสียงหวานหวาน
้ว
หวานเจี๊ยบ
ลำเล็กมากเลยนะครับเนี่ย
มินิ
ดูอาการนะครับ มี กินขวา บินสูงนะครับเครื่องบินเปิดไฟ มีกินขวาอย่างเดียวครับ หรือจะเหินด้วย เหิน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 
เหินไปเลย
เหิน
อื้อหือ
โอ้เหลียวเหลียววะ
โอ้โห
เดี๋ยวดูอัตราการร่อนแป๊บ จะร่อนหรือเปล่าเนี่ย ร่อนอยู่ร่อนอยู่
นิดนึง
ร่อนอยู่ครับ เดี๋ยว ยี่ทีมเยอะเกิน เฮ้ยร่อนดี F-22 อ่ะ
น่า อันน่า เอาเรื่อง
จะลงได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่กล้าเร่งเร็วเลยเดี๋ยวลองแบตไม่ดีเลย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเกือบไม่รอดลูกพ่อลำเล็กไป
แม่
โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเกิดการทดลองเดี๋ยวฟ้าสวยๆหน่อยเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม